การฉายรังสีเนี่ยเป็นการใช้รังสีเนี่ยแหละค่ะยิงเข้าไปให้โดนก้อนมะเร็งฆ่าเซลล์มะเร็งนั่นแหละโดยการใช้รังสีเป็นรังสีเดียวกับที่เราใช้ทำเอ็กซเรย์ปอดอะไรพวกนี้แล้วค่ะแต่ว่าเราจะเพิ่มความถี่ให้สูงขึ้นจนมันสามารถทำลาย DNA ของเซลล์มะเร็งได้แล้วก็ฆ่าเซลล์มะเร็งได้ โรคมะเร็งเนี่ยเราก็จะใช้การรักษาหลักๆมีอยู่3อย่างใช่ไหมคะก็คือการใช้ยาการผ่าตัดแล้วก็การฉายรังสีคราวนี้การฉายรังสีเนี่ยก็จะมีใช้ทั้งเป็นการรักษาหลักเลยก็คือในกรณีที่คนไข้ไม่สามารถผ่าตัดได้หรือระยะตัวโรคมะเร็งเนี่ยมันผ่าตัดออกมาไม่หมดหรือบางทีคนไข้อายุเยอะผ่าตัดไม่ไหวกลุ่มนี้เราจะใช้การฉายรังสีเป็นการรักษาหลักในการรักษามะเร็งให้หายขาดได้เลยแต่อีกบทบาทหนึ่งเป็นการเสริมกับการผ่าตัดอะค่ะเช่นเราฉายรังสีก่อนการผ่าตัดก็ช่วยให้ก้อนมันเล็กลงผ่าตัดง่ายขึ้นหรือเราฉายรังสีหลังการผ่าตัดก็ช่วยให้ลดการกลับมาเป็นซ้ำของโรคนอกจากนี้แล้วเนี่ยในกรณีที่ตัวโรคเนี่ยมีการกระจายละการฉายรังสีเนี่ยก็ยังช่วยบรรเทาอาการตามจุดต่างๆได้ด้วยเช่นอาการเลือดออกอาการปวดอะไรพวกนี้ค่ะเราก็สามารถใช้รังสีเพื่อให้คนไข้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปัจจัยที่ใช้ในการพิจารณาการฉายรังสีนะคะก็จะมีตั้งแต่การวินิจฉัยของตัวโรคเลยค่ะว่าคนไข้เป็นมะเร็งตรงไหนแล้วก็เป็นเซลล์มะเร็งชนิดไหน ข้อต่อมาก็คือรวมถึงระยะของตัวโรคด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของตัวคนไข้เองเช่นถ้าเกิดคนไข้อายุเยอะๆโรคประจำตัวเยอะๆผ่าตัดโดยยาสลบไม่ไหวกลุ่มนี้เราก็จะพิจารณาฉายรังสีช่วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดซึ่งทุกวันนี้ที่ศูนย์มะเร็งเราทำอยู่เป็นประจำก็คือเราจะมีการใช้การประชุมกันแบบสหสาขาก็คือมีหมอรักษามะเร็งทุกสาขาเลยมาคุยกันว่าคนไข้คนนี้เหมาะกับการรักษาแบบไหนมากที่สุด คราวนี้สำหรับคนไข้ที่จะต้องฉายรังสีก็ไม่ต้องกังวลนะคะข้อแรกเนี่ยก็คือการฉายรังสีเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดไม่แสบไม่ร้อนไม่ได้มีอาการอะไรเหมือนกับคนไข้เข้าไปเอ็กซเรย์ปอดอย่างนั้นแหละค่ะส่วนเรื่องระยะเวลาในการฉายรังสีส่วนมากจะอยู่ในห้องฉายแสงไม่เกินสักครึ่งชั่วโมงค่ะแต่บางทีแสงอาจจะออกมาแค่ประมาณสัก 3-5 นาทีแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาในการจัดท่าให้คนไข้อยู่ในท่าเดิมเพื่อความแม่นยำในการฉายรังสีที่สุดแต่ถามว่าคนไข้ต้องฉายแสงกี่ครั้งกี่วันอันนี้ก็ต้องพิจารณาตามรายละเอียดของตัวโรคอีกทีนะคะ ก่อนที่จะเข้ารับการฉายรังสีนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยหมออยากให้คนไข้เนี่ยมีกำลังใจที่ดีก่อน คนไข้บางคนชอบมาถามหมอว่าเนี่ยจะผมร่วงจะไหม้เลยไหม เพราะว่าทุกวันนี้เทคนิคในการฉายรังสีเนี่ยทันสมัยมาก ส่วนปัจจัยต่อมาก็คือเป็นเรื่องสุขภาพของคนไข้เอง คือความแข็งแรงของเรา คือคนไข้บางคนวิตกกังวลกินข้าวไม่ได้ทำให้ร่างกายเนี่ยไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่พร้อมกับการรักษา ดังนั้น หมอจะขอแนะนำให้คนไข้กินอาหารครบ5หมู่ปรุงสุกเน้นอาหารที่มีโปรตีน ส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ยคือแต่ละโรคมะเร็งเนี่ยการเตรียมตัวก่อนการฉายแสงอาจจะมีรายละเอียดแตกต่างกันอีกนิดหน่อย เช่นมะเร็งหูคอจมูกอาจจะต้องมีการทำฟันก่อน รายละเอียดกลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดคนไข้ได้เจอแพทย์แพทย์ก็จะแนะนำอีกทีค่ะ สุดท้ายนะคะ หมออยากจะฝากถึงคนไข้มะเร็งทุกคนนะคะว่าการฉายรังสีเนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้คนไข้เนี่ย มาคุยกับหมอได้ มาปรึกษากันได้ แล้วก็เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเทคนิคการฉายแสงเนี่ยทันสมัยมากๆ แม่นยำเฉพาะจุดแล้วก็ได้ผลดีมากค่ะ